สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนครับ <coughs> เข้าหน้าฝนแน่นอนไก่เจ็บป่วยแน่นอนผมมีคลิปดีๆสั้นๆนะครับมาแนะนำเสนอยาสำหรับไก่ช่วงหน้าฝนหนึ่ง คือป่วยเหงาเศร้าซึม ถ้าเป็นแล้วปั๊บ ให้รีบกินเลยนะครับ เอาง่ายๆหลักๆแค่ยา2ตัวนี้ก่อนนะครับ ทิฟฟี่ แล้วก็ยาแก้แพ้อากาศครับถ้าเพิ่งเป็นนะครับ ทิฟฟี่ครึ่งเม็ดแก้แพ้อากาศ1เม็ดกินป้อนโดยตรงเลยก็ไม่ต้องละลายน้ำ อย่างถ้าเป็นมาแล้ว1อาทิตย์ ก็ให้เสริมตัวนี้ครับเป็นยาของหมอต้นครับผมใช้ดีครับตัวนี้ ผมใช้ 0.5 cc ครับ ฉีดกันเลยถ้าเป็น1อาทิตย์รวมกันเลยครับตัวนี้ครึ่งเม็ด ตัวนี้1เม็ด ตัวนี้ฉีด 0.5 cc ตัวนี้เป็นยา สำหรับรักษาการติดเชื้อทางเดินหายใจครับ ผมฉีดเลยครับ ผมฉีดอย่างผมฉีดตอนเช้าตอนเย็นมาคือเดินได้ปกติเลยครับปกติป่วยเหงาซึมเลยครับช่วงหน้าฝนครับผมไม่อยู่ฟาร์ม1อาทิตย์ครับให้หลานดูให้ไก่ป่วย ผมจะใช้นี่ครับแค่นี้เลยครับ จริงๆแค่2ตัวนี้อยู่นะครับถ้าเป็นใหม่ๆนี่ ทิฟฟี่ขึ้นมากับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไก่ผม มาปั๊บป่วยเหงาคอตกคอหดเลยครับผมใช้แค่นี้ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นยาแก้แพ้อากาศ1เม็ด ทิฟฟี่ครึ่งเม็ดเลยครับกินให้กินโดยตรงเลยไม่ต้องละลายน้ำเพราะว่า ละลายน้ำหน้าฝนไก่ไม่ค่อยกินน้ำหรอกครับเพราะว่าอากาศมันเย็นครับ เดี๋ยวผมให้ดูไก่ตัวที่ผม นี่อีกหนึ่งตัวครับที่เป็นครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนเย็นมาเดินได้ปกติเลยครับไก่ช่วงประมาณ4เดือน5เดือนครับ เดี๋ยวจะดูอีกตัวนึงตัวเมื่อวานที่เป็นครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดูไก่มันปล่อยอยู่ที่สวนครับนี่ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เป็นครับเมื่อวานยืนคอตกแบบ ยืนคอตกคือมาแล้วไม่มีอาการกระเตื้องเลยครับ ผมกินด้วยฉีดด้วยตอนตกตอนเย็นมาแล้วเช้ามา หากินได้ปกติเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกตัวนี้ก็เป็นนะครับนี่ ตัวนี้มันเป็นก่อนมานี้เป็นเดือนแล้วผมใช้แล้วก็มันก็หายมันก็ดีขึ้นมัน คือคืนเดียวเห็นผลเลยนะครับ ใช้ได้จริงแน่นอนครับผมใช้รับประกันเลยครับว่ามันหายจริง ผมไม่ได้โฆษณาหรืออะไรแต่ว่ามันใช้แล้วมันได้ผลครับ นี่ถ้าเป็นใหม่ใช้แค่2ตัวนี้พอ ครึ่งเม็ดกินไปเลยครับครึ่งเม็ดกับ1เม็ดครับ หายแน่นอนแต่ผมเนี่ยมันเป็นมา1อาทิตย์เนี่ยผมเลยต้องเป็นจำเป็นต้องฉีดตัวนี้ เป็นยาฆ่าเชื้อ ยารักษาติดเชื้อทางเดินหายใจครับตัวนี้ ให้กินไปเลยครับ ให้ฉีดไปเลยครับ 0.5 ซีซีแล้วแต่น้ำหนักดูอายุไก่น้ำหนักไก่ นี่ใช้แค่นี้ครับ หายแน่นอนครับ ลองเอาไปใช้ปรับใช้ดูครับ ไม่ต้องไปซื้อยาตัวที่แพงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ใช้แค่นี้ครับ จริงๆใช้แค่2ตัวนี้ก็อยู่นะ แต่ของผมมันเป็นมา1อาทิตย์ก็เลยต้องฉีดด้วย เดี๋ยวจะฉีดอีกตัวนี้อีกตัวมันเป็นอยู่ครับ ฉีดซ้ำไป การป้องกันการดื้อยา เพราะว่ามันเป็นมา1อาทิตย์มันเป็นมานานเหมือนกัน1อาทิตย์